แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ 6 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่อย คออย คอย ไม้เอก ค่อย ค่อย ค่ะ คออะคะ ไม้เอก ค่ะ ค่ะ คะน้า คออะคะ นออานา ไม้โท น้า คะน้า คะน้า คัด คออะดอ คัด คัด คั่ว คออัว คัว ไม้เอก คั่ว คั่ว ค้า คออาคา ไม้โท ค้า ค้า คาง คออางอ คาง คาง คำ คออำ คำ คำ ค่ำ คออำ คำ ไม้เอก ค่ำ ค่ำ คำนับ คออำ คำ นออะบอ นับ คำนับ คำนับ คิด คออิดอ คิด คิด คิ้ว คออิวอ คิว ไม้โท คิ้ว คิ้ว คืน คออือนอ คืน คืน คือ คออือ คือ คือ คุก คออุกอ คุก คุก คุย คออุยอ คุย คุย คู คออู คู คู คู่ คออู คู ไม้เอก คู่ คู่ คิม คออิมอ คิม คิม เคย คอเอยอ เคย เคย เก่งครับ